หลายคนแบบว่ากินแค่เนื้อมัน ไม่กินเปลือกกล้วยจะเป็นเบคอนได้ไง ไอ้นี่เหมือนเบคอนเลย
จริงเหรอ
สวัสดีจ้ะผมจะมาทำเบคอนที่ไม่ใช่หมูเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อหมูแล้วนะครับผมนี่วัตถุดิบหลักนะครับ โอ้
เฮ้ย
กล้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เอาใช้เปลือกมาขูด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 ออกให้มันเป็นบางๆแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสเกลือหรือแบบพริกไทยอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันจะกรอบทอดกรอบแล้วก็เหมือนเบคอนเลยเว้ยบ้าหรือเปล่าเปลือกกล้วยจะเป็นเบคอนได้ไงแล้วเขาบอกว่าอร่อยด้วยนะครับขั้นตอนแรกครับผมจะทำการปอกเปลือกกล้วยก่อนหลายคนแบบว่ากินแค่เนื้อมัน
อืม
ถ้ากินแค่นี้ซึ่งกล้วยเนี่ยทำเบคอนได้เนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะช่วงนี้ช่วงที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเมือกมันเราต้องการความบางที่สุดเพราะว่าเบคอนมีความบาง
โทษโทษนะมึงเป็นอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
จะทำอะไรเขายืนดีๆอะ
ก็มันไม่มีกล้องก็ได้ใช้โทรศัพท์ไง โอเคแบบนี้แบบนี้ดีกว่านี่เนี่ยเราต้องขูดเนี่ย แบบนี้ขูด
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ถือไปไหน
นี่ ขูดแบบนี้นะครับทุกคน ขูดมันออกมาให้ออกให้ได้เยอะที่สุดให้มันบางนะครับอุ้ยแต่มันอุ้ยมันบางลงเยอะเลย ทุกคนผมตื่นเต้นมากเลยปกติเอาปกติเขากินกันไหมเปลือกกล้วยไม่รู้นะกูเอางี้กูเอง ไม่กิน เขาไม่กินกันหรอก มันไม่น่ากินเลยวะแต่เขาบอกว่าความดำๆของมันเนี่ยจะทำให้เหมือนเบคอน
สีอ่ะใช่
สี
รสชาติอ่ะ
แต่ว่ารสชาติไม่รู้นะ
มันไม่น่ากินนะมันอิว
ไม่เป็นไร ผมจะลองให้ทุกคนเองนะครับเผื่อทุกคนแบบอยากไปทำตามนะมันไม่ได้อันตรายนะมันกินได้นะแต่ว่า ผมอยากจะรู้ว่าทำไมต้องถ่ายเท้าด้วยกูเมื่อยไหมถามว่ากูเมื่อยไหม
ให้ดู ให้ดูความพยายาม
ทุกคนไปทุกคนแล้วขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการหมักด้วยซอสเขาเรียกว่าอะไรนะซอส
ซอยซอส
ซอยซอสนะเป็น
บ้านเราก็เรียกซีอิ๊วขาวนั่นแหละ
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวง่ายๆควายกระเดะ
นี่มึงตบหน้าเมกูแล้วนะ
แล้วก็เป็นเกลือแบบนี้แล้วก็เป็นพริกไทยมา
ยืนปกติก็ได้คือมันถ่ายยาก
กดตรงไหน กูกดแม่งทุกตัว เอ้า
เออที่บ้านใช้เตาแก๊ส
เอ้าทำไงอ่ะ อุ้ยเย่ เย่ เย่กูไม่ได้กดเองเลย เย่ เย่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  แล้วไงต่อ go เย่ ใส่ไปเลยนะครับ
ท่วมท่วมเลยนะ
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
ไม่ทอดกรอบน้ำมันต้องเยอะค่ะ
พอแล้ว
น้ำมันต้องเยอะกว่านี้นิดนึง
พอแล้ว
เถียงอีก อ่ะพอ
เราก็จะรอน้ำมันเดือดครับผม มันจะเสียงดังไหมอะถ้าว่าผมจะเปิดแบบ ไม่ดังหรอก
ไม่ดังเท่าไหรหรอกตะโกนเอา
เคลียร์ข้างห้องด่าโอเครอน้ำมันเดือดครับ กระซวกลงไป
ใส่ทีละแผ่นลูกใส่ทีละแผ่น
กูรู้แล้ว เลิกโอ๊ย เฮ้ย อุ้ยหอมจังเลย
เอ้ยหอมหอมหอม
อุ้ยหอมมากเฮีย อัจฉริยะทางด้านอาหารมากครับผมบอกเลยว่าผมมันโนหนึ่งทางด้านทอดกล้วยที่อะไรเนี่ย เบคอนเบคอนของพี่เบคอนเบคอนเบคอน เบคอนเบคอนเบคอน banana banana เบคอนเชี่ย ตื่นเต้นไหม หนึ่ง สอง สาม ไอ้เหี้ยเหมือนเบคอนเลย
จริงเหรอ
มันเหมือนขนมมันเหมือนขนมไม่ใช่เบคอนดูความกรอบมัน เนี่ย texture มันเหมือนเลอ่ะเหมือนเบคอนที่มันบางมากๆแล้วมันกรอบอ่ะเขาเรียกเบคอนที่ใส่ตามเหมือนพวกสปาเกตตี้อ่ะ
อ๋อที่เป็นโรยท็อปปิ้งอ่ะ
ใช่อันเลยเราจะประกบคู่มันดูกินดูนะครับ
โอ้
กินได้แต่ว่าขอเตือนหน่อยใส่ซีอิ๊วขาวน้อยๆนะครับคนที่ทำตามนะครับเมนูนี้ไม่ได้ให้ทำไปทำกินนะครับไม่ได้ให้ไปทำกินแบบจริงจังนะทุกคนไปแค่แบบลองทำแล้วลองชิมดูเฉยๆพอนะครับผมมันชื่อว่าไม่มีใครตั้งผมตั้งเองนะภาษาไทยชื่อว่ามันยังไม่มีใครทำนะชื่อว่าบานาคอนนะครับเบคอนเบคอนเบคอน banana banana เบคอนโอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครทำตามลองคอมเมนต์บอกด้วยครับว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วกันนะครับผมแล้วก็อยากให้ทำเมนูไหนคอมเมนต์บอกด้วยแต่ว่าขอเป็นเมนูที่แปลกๆครับแบบตะขาบทอดกิ้งกือทอดอะไรเงี้ยผมจะลองสำหรับวันนี้ก็ถามว่าอันนี้กินได้ไหมกินได้แต่ว่าอย่ากินเยอะแค่ลองลองพอแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งเลยไปแล้วครับผมบ๊ายบายเบคอนเบคอนเบคอน banana banana เบคอนเบคอน กินนะ เบคอนเบคอน
ไปอีกดิไปออกไป
เบคอนเบคอนเบคอน banana เบคอน เบคอนเบคอนเบคอน